อันนี้รุ่น รุ่นสี่เก้า อันนี้รุ่นหกสาม เห็นไหม
ใช่
สองอย่างเนี้ย เก้ากันยาคนสองรุ่น สิบเก้ากันยาปีสี่เก้าเนี่ยนะ ที่จริงตอนนี้เรื่องนี้สำคัญมากนะ สิบเก้ากันยาปีสี่เก้าเนี่ย ในทัศนะอาจารย์เนี่ย มันเป็นความอัปยศ ของฝ่ายปัญญาชนสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า เราว่ามันเป็นการเปิดประตูของสงครามระหว่างระบบอำมาตย์กับ ไพร่และประชาชนเนี่ยรุ่นใหม่ หลังหลังสงครามเย็น หลังจากสู้ชนะคณะราษฎรหลังจากสู้คณะพรรคคอมมิวนิสต์สงครามเย็น แล้วมาต่อสู้กับนายทุน ก็คือสิบห้า สิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้า นะ ในในชื่อว่าระบอบทุนสามานแต่ที่อาจารย์ขอพูดตรงนี้นะ สำคัญที่สุดคืออะไรก็คือว่าปัญญาชนไทย ในขณะนั้นเลี้ยวขวา สนับสนุนคณะรัฐประหาร มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปแล้ว เพราะว่า เขารังเกียจระบอบทุนสามานมากกว่ารังเกียจระบอบรัฐประหาร อาจารย์เศร้าใจมาก เราไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นคนดีเขาให้เขาล้มไปในระบอบประชาธิปไตยสิ แต่กลายเป็นว่าปัญญาชนเนี่ยส่วนใหญ่นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้ง เอ็น จี โอ สนับสนุนรัฐประหารโดยถือเอาว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งสมควรกระทำเพราะมิฉะนั้นแล้วระบอบทักษิณจะ ครอบงำประเทศไทยนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดแต่ว่าหลังปีหกสาม นะสิบเก้ากันยานี่ของคนรุ่นใหม่เนี่ย กอบกู้ เกียรติยศศักดิ์ศรีของปัญญาชนได้ นั่นก็คือคนรุ่นใหม่เข้าใจว่าการต่อต้านระบอบรัฐประหารการต่อต้านระบอบเผด็จการเนี่ยสำคัญ สำคัญกว่า เพราะไม่ว่าเขาจะเลวจะชั่วไงเขาก็มาจากระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าถ้าคนเป็นคนที่มีจุดยืน นะในระบอบประชาธิปไตยจริงคุณจะอนุญาตและคุณจะไปชอบ ให้พวกรัฐประหารเนี่ย มาทำรัฐประหารแล้วเอาดอกไม้ไปให้เขาได้ยังไง แต่ในปีสี่เก้าเป็นไปแล้วอาจารย์ขอพูดเอาไว้และอาจารย์ขอบคุณคนรุ่นใหม่ ที่มองเห็นจุดยืนของการต่อสู้ที่ถูกต้องก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยค่ะ